วันนี้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับ ทุกคนใส่เสื้อสีแดงสีเขียวกันมาวันนี้จัดเต็มเลย นะฮะ นะครับ ขอบคุณครับ ไหนผมอยากเห็นมือหรือว่าอยากได้ยินเสียงคนที่คิดว่าวันนี้ตัวเองแต่งตัวจัดเต็มมาที่สุด มีไหม นะครับโอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปตรงนู้นเลยป้ายืดป้าไปตรงนู้นแล้วป้าก็ยืด ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเออเอาไปอีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีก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 
ครับ
โอเค ให้เลย
ขอบคุณครับ
ให้เลยให้เลย
มือหาย ครับ โอ้ยขอบคุณครับ มีตุ๊กตาให้คุณเจี๊ยบด้วยนะ น่ารักมาก ขอบคุณครับ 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 วันนี้เราชิลๆสนุกสนานกันใช่ไหมครับทุกคน ผมเห็นนี่ก่อนที่ผมจะมา คือทุกคนคลึกครื้นกันมากแค่ผมเดินออกจากลิฟต์มาปุ๊บ เสียงนี่ดังไปถึงชั้นข้างล่างเลย สนุกกันมากใช่ไหม ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเสียงส่วนมากเนี่ยมาจากใคร น้องยกมือ โอ้โห ผมรู้เลยว่า ฝั่งเนี้ยฝั่งสนุกสนานแบบเงียบฝั่งเนี้ย ไม่เก็บอาการ ขอบคุณครับ ไม่ค่อยได้มาบ่อยใช่ไหม ครับ ขอบคุณครับ ครับ อะไรนะ ชมเหรอชมสิว่าคือเป็นเรื่องดีแล้วผมอยากจะชมอีกอย่างหนึ่งเลยผมเดินเข้าประตูมาใช่ไหม ผมสงสัยมากเลยใครร้องเพลงฮะ คุณแม่ใช่ไหมผมเห็นว่าไม่มีคุณแม่คนเดียวอีกอยู่ไหน คนไหนร้องบ้างหลายคนใช่ไหมสลับสับเปลี่ยนกันไป คุณแม่ผมจะบอกว่าเสียงดีมากเลย ร้องสนุกกันมาก ผม พี่แดนเซอร์เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนผมมาเนี่ยทุกคนเต้นกันเป็นชั่วโมงแล้วไม่พักเลยทุกคนฟิตกันมาจากไหนครับวันนี้ น่ารักมาก ขอบคุณครับว่าไงจ๊ะ นี่ขอบคุณครับ เลย คุณยายอะไรนะคุณยายอำนวยนะครับ คุณยายอำนวยใช่ไหมครับวันนี้มาให้กำลังใจไม่ได้นะครับผมก็ดูผ่านไลฟ์สดนะครับก็ขอให้คุณยาย หายไวๆนะครับขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาหายไวๆแล้วก็จะได้มาเจอกันอีกนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เรามาสนุกกันต่อดีกว่านะฮะ มา ขอบคุณครับ ครับ ว่า คุณแม่ยังไงฮะเนี่ย ดูฝั่งนี้หน่อยสิ โยกน่ารักมาก อยู่ๆก็มาหวานใส เอาอกเอาใจกับฉัน มาอ่อนอ่อนนะฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงโมเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นเธอก็พอรู้ทางเธอมีแผนการ เอาแววตามันมอง พร้อมกัน รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา เล่ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทางเธอมีแผนการเอาแววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ ขอบคุณครับ